สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้แม่หมูก็จะพามาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายพ่อศักดิ์นะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันนะคะว่าพ่อศักดิ์
สองครับพี่น้องเบิ่งรางวัล
จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่พ่อเพิ่น พ่อสัก เพิ่นจะสรุปให้พี่น้องสรุปให้ก่อนออกนะครับ
เอออย่าไปสรุปหลังออกเด้อ
อ่าสรุป
สรุปหลังออกเนี่ย
<laughs>
อาญาดิติตายอาญาเลยสรุปหลังออก
เออ เอานี่นี่ผมจะเอาเดี๋ยวผมเอาผมนึกว่าเก่าหนึ่ง
โอ้บักอ้วนมันว่ามันรางวัลที่หนึ่งเบิด
รางวัลที่หนึ่งหมดเลยพ่อ้
โอ ย
อืม
วางจันเนาะอ้วนเลย
อืมตัวใดแล้วพ่อ
โอ้ยเก้าแปดเอาไปเล่าหัน
เอาไปเลยตี
เอาที่หน้าตอนน้ำเก้าแปด
ตัวใดล่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเอา
โอ้ให้เด็กหนึ่งศูนย์
คือเหลือแต่หนึ่งศูนย์เดี๋ยวพ่อ
อันเด็กพ่อ
เหลือหนึ่งศูนย์บ่หนึ่งศูนย์โอ้นี่เด้
เก้าหนึ่งศูนย์คืองามเด้อ
ให้เด็กศูนย์หนึ่งก็มีเด็ก
อันนี้อันนี้
โอ้
เอาเอาเอาเลยพ่อเอาเลย
ย โอ้ยมันสุดนี่ล่ะนี่
เออเอารถชุดจักใบ
สอง
เอาเอาไปพ่อเอาไปเอาพี่น้อง
อาญาเลยรอบนี่
ไอพ่อนี่อ่า
อืม
พ่อสักหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้
เหลือเลยอันเนี้ย
อ่ะ
จ้า
โอ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ทุกอ้วนเลย
้
เดี๋ยวผมใจายเพิ่นพ่อเดี๋ยวผมใจาย
อ้วนมันว่ารางวัลที่หนึ่งเบิด
เกิดขึ้นมาหัวตาซื้อลอตเตอรี่เที่ยเดียวถือจ้อยบัด
ว่า อ่ะ
ตึกจ้อยโอ
ว้า
ว่าอย่าอย่าอย่าลืมแบ่งผมน้ำเด้
้ย
ซื้อ
อนี่เด้อ
เออแบ่งแบ่งแบ่ง
ลอตเตอรี่ที่เดียวถือ
แบ่งเด้อพ่อเด้อ
แบ่ง
ใส่ของพ่อศักดิ์
อ่า นี่
ตัวไหนตัวไหนพอซักซื้อตัวไหน
<laughs>
ว่าน่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรล่ะ
เออ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เอ้ย
โอ
เออหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ
้ย
ครับผม้
อาญะ
อาญาเลย
เอา
อ่า
นะครับ
ไปใส่รอดวะ
บ่
ที่ไปใส่หลอด
บ่เคยซื้อลอตเตอรี่เกียร์ถือจ้อย
ต้องพ่อต้องหารกันเด้อเพราะว่าเดี๋ยวผมผมเป็นผู้จ่ายให้
เกิดมาเดียวใน
บ่ยากบ่ยาก
อ่ะพี่น้อง
ให้เบาเถาจักสองร้อยก็ได้ดอก
อาญา
อ่าเอาพ่อ
ค่ะมันถือ
สองร้อยสามร้อยก็ให้
สองร้อยสองร้อยเศร้าแม่นบ่พ่อ
เออเออสอง
เออ
ทอทื่นไปเลย
ร้อยเศร้า
สองร้อย
เนาะ
สปอร์ตนะพ่อ
สาม
สองร้อยเศร้า
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันบัดนี้พ่อซักปานนี้ครับในลอตเตอรี่ตัวนี้
เฮ
ครับ
เด้อพี่น้อ้งเด้อแคปเบิ่งไว้เด้อพ่อพี่น้องหาพ่อเพิ่นถูกรางวัล
ย พี่น้องพี่น้อง เตรียมมามา
ได้ไหมมา แต่ว่าพ่อค้าคือว่ารางวัลที่หนึ่งหมดแล้วแล้ว
ที่หนึ่งบ่หนึ่งบ่
ครับผม
สิบหกพ่อ
วันที่สิบหก
อูเนาะเออ
สิบหก
เออ
สิบหก
เมษาย
เออ
โอ
เมษา
น
โอ้
ว่า
ย
ย
อันนี้ อันนี้เลขนอนมาบ่นี่
เลขนอนมา
เลขนอนมา
เลขออกมา
ครับเลขนอนมา
เลขเมฟ เอฟ ซี ลางคนก็ว่า
เดี๋ยวดู
จะซื้อโต๊ะไม่พ่อสักเขียนดีๆมันโอ้ยพี่น้องพ่อเพิ่น
สองสี
พ่อเพิ่นปวดหลัง
พร้อมนะแม่
่
นะครับผม
หก
อ่า
แปดเก้า
ว่าดิขนาดอยู่บ้านมิโตะก็ยังเหนื่อยคือเก่านะ
เมฟคือเก่าพี่น้อง
ให้อยู่บ่เตียงพยาบาลมาให้มันแดดช่องวันนี้ก็อยู่ไปมองนั่นมักเงียบดีหลาย
สิบ เอาสูตรนี้บาทนี้เปลี่ยนสูตรไหมเปลี่ยนสูตรไหมแล้ว
เอาศูนย์นี่ เอา
ครับผมอ่ะ
ที่แล้วที่แล้ว
เอาเน้นให้ได้พี่น้องพ่อซักเนี่ย
อันที่หลักมันหลายสูตรมันเปลี่ยนไปเรื่อยดิสูตรนี้ก็ดีสูตรนี้ก็ดีอยู่หั่นมาเรียกซอยภาษาเด้อ
เอาจังๆ <laughs> สิบบนสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์สิบบนพี่น้อง
บนแม่นแม่น
ศูนย์สามหกแปดเก้าหน่วยบนอ่าหลักสิบหลักหน่วย หลายคู่บ่นี่พ่อจะจับให้เน้นๆเลยป่ะ
เอาคือ บาดนี้ตัวซื้อคือบ่มีบ่นี่
อืมเอาตัวถูกตัวพ่อเขียน
อืม
เนาะ
ตัวถูกเด้อ
ตัวที่มันสิออกนี่นะ
เออตัวมันจะออกนี่ละ
เอาตัวมันเสียออก
ครับ
อืมเพิ่นก็ออกตัวพี่บัดไปซื้อศูนย์นั่น
นี่ ซื้อศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งบาท
คือบ่มีคือบ่มีหนึ่งเอาล่างล่างเด้พ่ออ่านมาล่างเนาะ
คือบ่มีหนึ่งบาท อ่ะบ่บนบนล้วนๆ
อันนี้บนอันนี้มันบน
โอ้ยตัวหนึ่งมันออกสามตัวท้ายก็ได้หรือ
อันนี้บนล้วน
สามบ่มีเจ็ดบ่มีมันเป็นหน่วยนี่
ครับ
ๆครับผม
สามไม่มีเจ็ดไม่มีมีหนึ่งตัวเดียว
มีหนึ่งตัวเดียว
ครับ
หน่วยหน่วยหน่วย
โอ
อืม
ที่แล้ว
้
งวดที่แล้ว
แมน
โอ้หนูก็เป็นงวดนี้
บ่พี่เด้
โอ้
เดี๋ยวมันก็เจอเดี๋ยวมันก็เจอ
<laughs>
บาดนี้ห้ามีหกมีเก้ามีหนึ่งบ่มีหนึ่งคือบ่มีเนาะบาดนี้
ไปใส่ละพ่อ
เอาจังสี่ซะแม่นหยังคือเป็นจังสี่บาด
เอาเอาให้แขนแขนเลยเด้อพ่อเด้อ
เอาเห็นแคนบ่
เอฟ ซี ว่าโอ้ยอย่าเง่าเลยพ่อว่าซั่น
เนาะ
อืม
เด่นไปเลย
เด่นไปเลยหนึ่งค่าเที่ยวสงกรานต์ปัว
<laughs> อ้าวเอาขั้นละตามนี่คือหายกลับนอนหนึ่งศูนย์หนึ่งนอน
หาศูนย์นี่แหละพ่อมันออกนี่ละเลขเบ้าเท่านี่ละ
ห้าศู นย์ เอา
ค่ะ
ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
ห้าศูนย์เก้าหก
แม่นบ่ครับปู่
อู้พี่น้องคักบ่บาทนี่ผู้ใดก็ว่าพอสักให้หลายตัว
เนาะ
มาเบิ่งเอาให้หลายตัวอยู่ใสเนาะพ่อ
มาดูมาดูเอา
มาดู อันนี้
เน้นตรงๆเลยเป็น
เอา
เน้น
บ่พ่อ
ชุดล่างนี่พ่อ
ตรงๆเลย
ม่วนต้องการอยู่
ค่ะ
<laughs> มาบ่ทันได้ครบ
เออ ห้าศูนย์กับเก้าหกเท่านั้นสองคู่
เนาะ
บน
มันไหน
ถ้าบนชาล่างบ่เห็น
ล่าง
ล่างบ่
ล่างล่างบ่ได้เอามาบอกว่า
ล่างบ่ได้ออกมา
ฟันให้บนสองเม็ดเอาบนกับบน
เดี๋ยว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 อันนี้
สามตัวทั้งหมดพ่อ
โอ้ยสามตัว
เขียนใส่ข้างพี่ก็ได้พ่อพี่พี่เออ
เนาะนี่เนาะ
ครับที่ว่างเข้าพี่
สามตัวมาแล้ว
ครับ
มาแล้วมาแล้วที่นี่สามตัวเดี๋ยวเขียนตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวนี้เจ็ดตัวมาสองตัว
เจ็ดตัวมาสองตัว ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเก้า อีหยังกันพ่ออักขระบอกคือจังใด
แม่นแม่นนี่ละนี่ละนี่
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวมาสองตัวบน
มาสองตัว บน อืม
บัดนี้แม่นอีหยังคะนี่
บน เจ็ดตัวมาสองตัวบน
อัน
โอ้
อ่า
ว่าเขียนยัน
เอาพ่อ
เนาะ นี่ยันนี่ติเบิ่ง
ว่ามันลงยัน
ก็เบิ่งทั้งข้างมันด้วย
ลงลงยันติ
เอาว่ายิบหน่อยๆให้ผมหน่อยนะ
ฟันไปเลยสามตัว
วันนี้
เอาพ่อศักดิ์บ่ฝันบ่พ่อ
อ่าสรุปกันครับ
เสียงเสียงเบาเท่า
ฮะพ่อศักดิ์บ่ฝันบ่ค่ะ
สรุปเลย
ฟันอยู่ลืมลืม
เอาพ่อ
อ่าถอดสรุปเลย
ลืมลืมแล้ว
ลืมฝัน
ฝันนี่ยังบ่ลืมลืมลืมมันฝันแต่หลายมื้อแล้ว
อืม ค่ะ
ลืมลืม
พ่อพับเนี่ยไว้ผมเนี่ย
หึ
เออไว้ก่อนพับพับกระดาษพ่อไว้กัน
เอ้โอ้ ตัวนี้มันบ่มีตัวนี้มันบ่มี
คือผมมีอ่ะพ่อ
แต่ว่ามันมีอยู่ในนี่ก็สร้างมัน
เอา แคปหน้าจอได้ทำผู้ชมเด้อ นะครับผม
มีอยู่นี่
พ่อศักดิ์นะครับสรุปโค้งสุดท้ายก่อนออกเด้อพี่น้องพอว่าเอาชุดบนอย่างเดียว
ก่อนออกก่อนออก
เอาแคนแคนเอาเน้นๆเลยเอาตัวออกเลยพ่อเพิ่นว่า นะครับถ้าผู้ใดมักล่างกับน้ำพ่อเพิ่นล่ะครับผมใส่พ่อลอตเตอรี่ไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ย อ่านี่รางวัลใหญ่นี่ครับท่านผู้ชม รางวัลใหญ่ นะครับ ห้าสามห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้อาจจะมาสองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ชุดบน นะครับพอเพิ่นให้มานะครับหลักสิบบน สามห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับสิบบน นะครับศูนย์สามหกแปดเก้าหน่วยบนนะครับ เด่นบนพ่อเน้นให้แค่สองคู่เท่านั้นนะครับ ห้าศูนย์กับเก้าหก พ่อเด่นซ้ำกันบ่ ตัวใดเด่นก็กัน
แม่นแม่นแม่นซ้ำกันซ้ำกัน
คือบ่ขีดคือบ่มีติ๊กถูกให้ไอ้เมื่อนี่
บ่บ่มีบ่มีซ้ำกัน
เอาแตะเกาคือติ๊กขีดขีดให้
ขีดสามขีด
เนาะ
อ่าขีดสามขีดไหมตัวเด่นตัวเน้น
ซ้ำเก่าซ้ำเก่าซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันในสองตัว
ให้สองตัวเนี่ย หลักร้อยหนึ่งมาพ่อ
หลักร้อยหนึ่ง
เอาท่านผู้ชมหลักร้อยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเก้าหกชุดบนอย่างเดียว นะครับ แคปอันนี้แคปไปได้พี่น้องเด้ออันนี้อันนี้อีกแล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์กับหก
กับหกบน
เอา วิ่งศูนย์กับหกบนนะครับ เจ็ดตัวมาสองตัว ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเก้านะครับ เหลืออีกสามตัวกับสิบตัวมาสามตัวดีกว่า บอลลงสิบตัวมาสามตัวเลยบอกว่า
เนาะ
แม่นเลยดิเนาะพอเนาะ
แม่นแม่น <coughs> หกตัวบนแล้ว หกตัวบนแล้ว สิบตัว
สิบตัวมาหกตัว
สิบตัวมาหกตัว อายาเลย
เอาท่านผู้ชมนะครับเจ็ดตัวมาสองตัว
บ่บ่บ่ ร้อยหนึ่งมันเกินแล้วโอเคอ่ะสิบตัวน่ะ
เก้าโตไว้
ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเก้าด้วยพี่น้องได้เจ็ดตัวมาสองตัวนับชุดบนพ่อเพิ่นเน้นให้สองคู่ห้าศูนย์กับเก้าหกท่านผู้ชมนี่ครับ
สิบตัวนี่พอแล้ว เข้าทุกงวดเด้อนี่เข้าทุกงวดเด้อ
อ่า สองคู่เน้นๆเอาขอบคุณพ่อศักดิ์ครับผม
ครับครับบ่
ให้โชคให้หมานด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณภาษาครับผม
นะครับผมสวัสดีครับ
บ่แม่นแต่
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ่แม่นอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นนี่